โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนอะไรทำด่านแบบ หลายๆคนเคยเห็นใช่ไหมครับไอ้ด่านแบบเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะครับ อ่ะ ไอ้ไอ้ด่านที่มันแม่งจะมีปุ่มเยอะๆแบบเนี้ยนะฮะ เนี่ยปุ่มแบบเนี้ยนะครับ โอ้ยแหลกครับ เออแล้วพอแล้วมันจะมีประตูอยู่ข้างหน้านะครับ พอเหยียบไปประตูแม่งปิดนะ ต้องกดปุ่มรีเซ็ตเพื่อให้ประตูเปิดนะครับ อะไรแบบนั้นนะครับ นั้นแม่งจะมีทางถูกให้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะ สอนวิธีทำ วงจรแบบนี้กันนะครับ ก็ไม่ได้ไปลอกใครมานะฮะ ก็แค่เคยเห็นมันผ่านตามาบ้าง เวลาดู map เขาเล่นกันนะ คือแม่งเดินไปแล้วแม่งประตูปิดได้ไงวะ เฮ้ยทำไงวะ เราก็มาลองทำดูนะ แม่งก็ทำได้นะครับ อันดับแรกนะครับ อันนี้คือพื้นพื้นวงจรนะ คือพื้นด้านล่างนะ ขอแคบๆก่อนแล้วกันนะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาในการตัด clip นะครับผม วิธีวางวงจรข้างล่างไม่ยากครับ วาง redstone อย่างเดียวเลยนะ วางเท่าที่อยากวางนะ อ่า ผมเอาแค่นี้แล้วกันนะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เสียงผมก็เหมือนเดิมนะ เป็นหวัดเหมือนเดิมนะ เสียงไม่ค่อยออกนะครับ นี่คือตะเบงเสียงแล้วนะครับ เนี่ย โอเคนะ นี่คือวงจรนะ แบบง่ายๆนะ แล้ว ชั้นบนเราก็จะวางกันแบบนี้นะ เราวางปุ่มขึ้นไปนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะ อันดับแรกเรามาสร้างทางกันก่อนดีกว่านะครับ ทางเดินก็อ่ะผมขอเอาแบบเบสิกเลยนะ ง่ายๆเลยนะครับ เอาแบบนี้เลยครับ โอเคนะ ถ้าวงจร ถ้าเผื่อใครทำทางเดินแบบกว้างๆนะ คือ redstone มันจะไปไม่ทั่วนะ เพราะงั้นต้องควรจะวาง limiter แบบนี้นะครับ คือให้ไฟมันออกได้เรื่อยๆนะฮะ โอเคครับ อ่า เอาแบบนี้ด้วยนะฮะ อ่า ไม่ได้ อ่า โอเค ได้อยู่ เอ๊ะ ไม่ต้องก็ได้ เอาแบบนี้แหละครับ แล้วที่เหลือก็เนี่ย ปิดด้านบนนะฮะ อ่า ใช้เวลาหน่อยนะครับ ก็กะจะไม่ให้ clip ถึง สิบห้า นาทีนะ เพราะ รู้สึกว่าถ้าลง clip มากกว่า สิบห้า นาทีเราแม่งโคตรช้าเลยครับผม โอเคนะ อ่า เดี๋ยวพื้นตรงนี้ผมจะใส่แบบนี้ไว้นะ เพื่อให้เราดูง่ายๆนะฮะ โอเคฮะ ผมจะวางอะไร ผมจะวางแค่เท่าที่มันพอจะเป็นวงจรนะ ส่วน ผู้เล่น อ่า ท่านผู้ชมสามารถเอาไปดัดแปลงกันเองได้นะครับ ทำให้สวยๆก็ได้นะฮะ ต่อไป มาวางทีเดียวเลยแล้วกันนะ เจ็ดสิบ โอเคครับ อย่างที่เห็นนะ พอกดแล้วไฟแม่งติดนะ ขอทำนี่ก่อน วงจรไม่ยากนะครับ เดี๋ยวดูแล้วทุกคนก็จะหาว่า โอ้ย แม่งโคตรง่ายเลยว่ะ เออ ประมาณเนี้ยนะครับ สอนทำไมวะ เออ มันก็ต้องมีคนไม่รู้เหมือนกันแหละครับ เพราะงั้นผมก็ไว้ให้พวกเขาดูนะ ส่วนใครรู้แล้วก็ ดูได้นะฮะ ไม่ว่ากันนะครับ โอเคนะฮะ ประตูไม่ควรจะอยู่ทางตรงนะ อ่า แบบนี้แหละครับ ติดประตูเข้าไป โอเค ส่วนด้านล่างก็เหมือนเดิมนะฮะ ติดไฟเข้าไปก่อน แบบนี้นะฮะ อ่า ตรงนี้คือวงจรแล้วนะ คือวงจรจะให้ทำประตูปิดเปิดนะครับ ไม่รู้พื้นที่จะพอไหม ต้องขุดดินเข้าไป คงไม่ต้องขุดหรอก โอเคนะ เนี่ยวงจรก็วางง่ายๆแบบนี้แหละครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว แล้วก็เหลือแค่ต่อวงจรนี้เข้ามานะ อ๋อ อ่าวาง redstone ครับ เอ limiter เข้าไปนะฮะ กันไว้ก่อนนะฮะ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่พอ แต่ถ้าอยาก เออ คือถ้าอยากให้เหยียบ ด้านไหนเราความเร็วในการ เข้าวงจรเท่ากันก็ควรจะเอามาต่อด้วย limiter เท่ากันนะ อย่างนี้มีหนึ่งใช่ไหมฮะ แต่อันนั้นมันคงต้องใช้มากกว่าหนึ่งนะครับ เพราะงั้นก็ต่อเข้าไปแบบนี้ โอเคฮะ เนี่ยพอทางมันไกลเกินนะ โอเคนะฮะ เอ๊ะ ต้องต่อตรงโน้นสิ โอเคนะครับ แบบนี้แหละครับผม ขยับ limiter มาอีกหน่อยนึง โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะ อย่างถ้าเราเหยียบผิดปุ๊บ แม่งประตูปิดนะครับ นะ เราก็เหลือแค่ทำปุ่ม reset นะฮะ ปุ่ม reset ทำไม่ยากนะ คือให้ไฟมันเข้าตรงนี้ประตูแม่งก็จะเปิดใหม่นะ แต่แม่งก็ขุดดินว่ะ ไม่งั้นมันนั่น มันไปไม่ถึงนะ อ่า เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันนะ แต่อาจจะเสียเวลานิดนึง โอเคนะฮะ แป๊บนึงนะครับ อืม เส้นอยู่ตรงนี้ โอเค เออ ที่จริงเราทำแบบนี้ไปก็ได้นะ คือขุด ลงมาแบบนี้นะครับ โอเคฮะ แล้วก็ต่อลงมา ที่ต่อนะ เพื่อประหยัดนะ ทำแบบนี้ผม เท่าที่ผมรู้นะ คือทำแบบนี้มัน ประหยัดพื้นที่ที่สุดแล้วครับ โอเคนะ โอเค ได้แล้วครับผม อ่ะ ลองกดกันดูเลยดีกว่านะ นะ ประตูก็จะเปิดนะ อ่า ถ้าเราเดินผิด ประตูก็จะปิดนะครับ อ่า แต่ถ้าเราเดินถูกทาง อ่า เป็นกรรม นะ อ่า ถ้าค่อยๆ ต้องค่อยๆย่องไปนะครับ เนี่ยแบบเนี้ย โอเค แล้วเราก็จะผ่านไปได้นะครับ อ่า ส่วน ด่านแบบนี้ต้องอย่ายากเกินไปนะครับ ควรจะมีคำใบ้ด้วย แบบเช่นเพดานนี้มันจะเป็นรูปทางเดินให้นะ ไม่ก็ทำเสาไว้เยอะๆนะ แบบนี้ครับ เพื่อให้มันเป็นจุดบอกว่าเฮ้ยตรงไหนแม่งตันบ้าง ตรงไหนเดินต่อไม่ได้นะครับ ประมาณนี้แหละครับ แล้วที่เหลือก็เป็นการซ่อนวงจรนะ ง่ายๆนะครับ โอเคนะ เก็บความรู้เพิ่มเติมนะฮะ อ่า ผมลองทดสอบกระโดด ทดสอบการกระโดดดูนะ คืออันนั้นเสร็จแล้ว อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นการกระโดดที่ไกลที่สุดที่ยากนะ คือมันห่างกันสี่บล็อกนะ อุ๊ย แม่งโดดไม่ไป เนี่ยฮะ แม่งไกลสุดนะ อันนี้ก็ยากนะ บนเพดานแม่งก็มีกระโดดได้แค่นี้แหละ แต่แม่งต้องกระโดดอ้อมนะ เนี่ยคือต้องกระโดดอ้อมนะ มันกระโดดได้นะครับ ผมลองกระโดดดูแล้ว แต่คือว่า มันยากนะ เอาไปทำเป็นด่านได้นะ ถ้าใครอยาก เอาไปทำนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างนึงนะ กระโดดขึ้นนะ แต่นี้ง่ายกว่าอันเมื่อกี้นะ เนี่ยฮะ ส่วนนี้เป็นบันไดนะครับผมอันนี้ก็ยากนะ ถือว่ายากใช้ได้นะครับ อ่า ชนะแล้วนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ เฮ้ย อันนี้ง่ายฮะ แต่มันเป็นแบบวงจรสลับนะครับผม แต่ทำไมไฟไม่ติด อ๋อ รู้สึกใยแมงมุมจะหายฮะ ไม่เป็นไรกดสวิตช์ได้ อ๋อ เนี่ย แล้วมันจะมีดีเลย์แบบนี้นะครับ โอ้ย ผมแหลกนะ อ่า งั้นขอจบ clip part นี้เพียงเท่านี้แล้วครับ ขอบคุณที่รับชมนะ สวัสดีครับ